กรอบไปได้นะ200จ้า
สวัสดี FC ทุกคนครับ พา FC มากิน ร้านทุเรียนร้านผลไม้สดตามฤดูกาล พิกัดตลาดนัดสุวรรณภูมินะผม มีทุเรียนขายทุกวันนะแต่บ่าวนิพนธ์ มาไม่ทันนะ แม่ค้าเขาจะขายหมดก่อนขายดีขายเพราะว่าช่วงนี้เจ๊แกไม่ได้เอามาเยอะนะครับ ก็ขายไปเรื่อยๆนะครับเจ๊บอกไม่ต้องเหนื่อย แม่ค้าดูสลิปหน่อยครับ เรียบร้อยเห็นไหมมีเงาะมีลิ้นจี่ขายด้วยนะครับผม ถุงละ50 บาท เป็นเงาะโรงเรียน ชอบแบบไหนเลือกเลยนะครับผมเป็นลูกเป็นแพ็คนะเนี่ย ราคา ติดไว้ วันนี้ราคาขายกิโลกรัมละ200 บาทนะครับผม จากที่ไม่ได้มาอัปเดตนานนะครับ
ได้ไหมของออสเตรเลียนะโลละ100
เจ๊ก็จะแปะปอกลงแพ็ครอลูกค้า ช่วงนี้ลูกค้ายังไม่มานะครับ จะพาไปชมแบบแพ็คนะครับ ลิ้นจี่ ถุงละ80 บาท ลูกใหญ่ๆ ตามคำเรียกร้องนะครับ หลังจากที่FC ถามหานะผมว่า มีมาขายไหมมีนะครับผมมีทุกวันนะครับผม แต่บ่าวนิพนธ์ไม่ได้มาอัปเดตให้ FC ได้ชมนะครับ แต่ทางร้านก็มีขายทุกวันนะครับผมเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับผม มีทั้งของจันทร์แล้วก็ของระยองนะครับ มีให้เลือกซื้อทุกวันเลย ชอบเนื้อแบบไหนนะครับ โลละ200 บาทครับ โลละ200นี่ เนื้อดีเนื้อสวย เอาเป็นลูกเป็นแพ็ค พิกัดร้านนะครับอยู่ที่ตลาดนัดสุวรรณภูมิ ร้านก็จะอยู่ในซอยที่6นะครับผม อยู่กลางซอยเลย วันนี้เจ๊ลงมือปอกเองเลยนะครับ กรอบนอกนุ่มใน200 บาทครับวันนี้ อันนี้เป็นของจันทร์หรือของระยองครับเนี่ย เป็นของระยอง ระยองรุ่นที่2
ก่อนได้ค่ะ
เลือกแต่ดูได้เลยนะครับ
40 บาทจ้า ที่สาวหน้าได้เลยจ้า ไหนดูก่อนได้นะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ
แต่ดูเนื้อได้เลยครับ
จ้า เป็นลูกเป็นแพ็คดูก่อนได้ค่ะ
โลละ200 บาทครับเป็นลูก เป็นแพ็คก็มีแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ เลือกเลยนะครับ
มาหมด กลับเลยเอาน้ำแข็งให้พี่หน่อย เอาหมุนไหมพี่
สั่งได้เลยนะครับผม ช่วงนี้ลูกค้าก็ ยังมาเดินกันเรื่อยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา ระหว่างรอ ลูกค้าทุเรียนนะเรามาดูแม่แกงเห็ดก่อนนะครับ แกงเห็ดโคน แม่ลูกค้าเอาเห็ดครับฟังคุณครับ วันนี้ดูคนน้อยๆนะ หรือว่ายังไม่6 โมงครับเนี่ย
อย่างนี้เนี่ย
เหรอ
ตอนเนี้ย
มันต้องว่า6 โมงแล้วนะ
คนประมาณนี้ ดูก่อนได้ค่ะ คนประมาณนี้
ปกติคนจะเยอะกว่านี้นะช่วงนี้
เลี้ยงทิปมาจนของ ร้านโน้นหมดแล้วเหรอ
<laughs>
ใช่เนี่ยมี
เหลืออยู่ครับเหลืออยู่
ร้านเดียวกันมี
ร้านนี้เป็นขาย ผลไม้ทุกอย่างเลยนะครับผม ทั้งแบบสำเร็จ หรือไม่แบบเป็นลูก เป็นเงาะมะม่วง ลองกององุ่น ลิ้นจี่ แตงโม ครบเซตครับผม เป็นร้านผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดนัดสุวรรณภูมิเลยนะครับ ก็แวะมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับ ร้านก็จะอยู่ร้านอยู่กลางซอยเลยนะ ซอยที่6เอาเป็นลูกเป็นแพ็คครับ สั่งได้เลยชอบเนื้อไหน เดี๋ยวแม่ค้าปอกให้
ดูกันแพ็คดูก่อนได้
นี่เจ๊ก็จะแกะลงแพ็ค รอลูกค้า มาเลือกซื้อ
ดูกันแพ็คดูก่อนได้นะจ๊ะ
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับผม เป็นร้านผลไม้สดตามฤดูกาลนะเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในตลาดนัดสุวรรณภูมิเลยนะครับผมร้านจะอยู่ในซอยที่ 6 นะครับผม ร้านอยู่กลางซอยเลย แวะมาอุดหนุนได้นะจ๊ะ แบบเป็นแพ็คเป็นลูกมีหมดให้เลือกเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ